ที่สำคัญของการมีชีวิตอยู่คือ การมีสตินะคนเราเนี่ยถ้าขาดสติเนี่ยมีชีวิตอยู่ แล้วจะทุกข์แต่ถ้าเรามีชีวิตอยู่อย่างมีสติมันก็ไม่ทุกข์เพราะว่าสติช่วยบรรเทาทุกข์ ซึ่งคนเราจะบรรเทาทุกข์ด้วยศรัทธา ซึ่งศรัทธานี่จะเกิดจากการที่เราต้องรักษาไว้ถ้าเราไม่ได้ใช้ศรัทธาเป็นตัวแก้ปัญหา เวลาเราสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ย สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นอาหารก็อาหารว่างนะออเดิร์ฟแต่ถ้าเป็นของที่จะมาคั่นเวลาก่อนก็คือศรัทธาและสติ นะเมื่อเรามีศรัทธาและสติเนี่ยเรายังรักษาศรัทธาไว้ได้รักษาสติไว้ได้เนี่ยปัญญาก็ตามมานะปัญญาในที่นี้หมายความว่าไม่กังวลไม่ยึดถือมันสามารถไปสลัดนะไปสลัดละคลายความรู้สึกที่เสียดายอะไร นะความคิดที่ห่วงหวงนะที่ยังคิดอยู่กับคุณงานยังคิดยังห่วงยังหวงยังกังวลอยู่ในสิ่งที่เราทำลงไป ซึ่งบางครั้งมันเป็นสิ่งดีแต่คนเราถ้าทำสิ่งดีแล้วไม่เคยฝึกมาเนี่ยจะทำได้ยากเพราะว่าความเสียดายอะไรนะแต่ถ้าสิ่งที่ไม่ดีของเรานี่ก็ ถ้าทำครั้งแรกก็จะต้องกลัวแต่ทำเป็นนานๆก็เคยชินแต่ว่าถ้าเราจะเลิกทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ต้อง มีศรัทธาอีกเหมือนกันนะมีศรัทธามาเจริญไว้มารักษาไว้เมื่อศรัทธามาก็เอาศีลมารักษาอันนี้ก็จะไปรอดตลอดรอดฝั่งอีก ท่านจึงบอกว่าศรัทธาเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทุกระดับชั้นเมื่อมีศรัทธามีสติมีศีลมีปัญญาตามมาความเพียร ในที่นี้หมายความว่า ไม่ปรุงแต่งที่จะไปเจริญรักษาหรือว่าคอยละคอยระวังในเรื่องของสิ่งที่เราทำไปแล้ว เพราะบางครั้งคนเราเนี่ยถ้าเราบางทีมันสับสน ไปเพียรผิดหมายความว่าไปรักษาความรู้สึก อารมณ์ความคิดไว้ นะแต่ถ้าเราปล่อยวางนะเขาเรียกว่าคลายโดยการที่ว่าไม่กังวลไม่ยึดถือ นะให้เห็นว่ามันก็ เราเอาออกอ่ะเป็นการเอาออกนะเอาออกจากกายจากใจเหมือนเราออกมันจะเบา นะเมื่อเราเอากายออกได้เอาใจออกได้ยิ่งเบาเข้าไปใหญ่เลยเป็นความว่างเป็นความสว่างความสงบไปเลยแต่ว่าภายนอกที่เราใช้เรากินอุปโภคบริโภคที่เราได้มานะมันเป็นของหนักนะเป็นของหนักเพราะว่า เราดูเหมือนจะมีความยินดีเพลิดเพลินเนี่ยมันเป็นคอยช่วยบรรเทาไม่ให้มันหนักตัวช่วยพยุงไว้ไม่หนักไม่ว่าของกินของใช้ที่เราหามาเนี่ยแต่จริงๆมันเป็นของหนักเราลองเอาออกดูสิเงินทองข้าวของคนนะวัตถุ ยิ่งมีค่ามีราคายิ่งแบบของชิ้นเดียวของที่เรามีหามาด้วยความยากลำบากที่เราเห็นว่าเป็นของดีของมีค่านั่นแหละเราลองสละดูดิแล้วมันจะเบาโล่งโปร่งแต่ถ้าเราสละได้มันจะเป็นอย่างนั้น มันเหมือนว่าเราถอดนะถอดส่วนที่หนักออกไปถอนออกไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของหนักโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่เมื่อเรา ถอนได้นะถอนได้คลายได้เราจะรู้ว่ามันเป็นแค่ส่วนเกินนะส่วนเกิน นะส่วนเกินที่เราใช้เป็นประจำอุปโภคบริโภคประจำแต่ถ้าเราวันหนึ่งเราพร้อมที่จะสละได้ทุกอย่างเนี่ยอันนี้เราจะรู้สึกว่ามันจะโล่งตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะวันหนึ่งเราต้องสละอยู่แล้วเพราะมันเป็นสังขารที่เปลี่ยนแปลงที่เสื่อมอยู่ ฉะนั้นเราก็เลยไม่เป็นไรแล้วไปอโหสิได้แต่ที่สำคัญการสละทุกสิ่งที่เราถอนออกได้เรื่อยๆจนถอนกายถอนใจถอนตัวถอนตนในกายในใจได้นี่ก็เข้าสู่ความว่างความสงบความโล่งความโปร่งความเบาสบายหมดความเสียดายหมดความห่วงความหวงคนเราแค่จาคะได้ตัวเดียวนี่ก็กิเลสก็หลุดไปเยอะนะตัณหาอุปทานทิฏฐิต่างๆเนี่ยความถือเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรามันจะคลายออก ที่สำคัญคือ ให้เรา มีจุดหมายของเราเองว่าเราจะนิพพานเราจะอยู่กับนิพพาน เราจะเอานิพพานเป็นหลักเลยว่าเราจะต้องอยู่กับนิพพานให้ได้ชีวิตนี้เราต้องหานิพพานเป็นเครื่องอยู่ อย่างอื่นนี่เราอาศัยได้ชั่วคราวแต่นิพพานจะได้ตลอดไปแต่ร่างกายนี่เราจะอาศัยไม่ได้ตลอด ธาตุขันธ์เราเนี่ยอาศัยไม่ได้ตลอดแต่ว่าที่สุดนะที่สุดของธาตุขันธ์นี่เขาเรียกว่านิพพานธาตุเราต้องเข้าให้ถึง การเข้าให้ถึงก็ไม่ได้ยากอะไรแค่เราไม่กังวลไม่ยึดถือในเรื่องกายเรื่องใจเรื่องธาตุเรื่องขันธ์นี่แหละ ครั้งใดที่เรายึดถือนะ เราก็สละไปเรื่อยๆคลายออกไปเรื่อยๆคลายออกไปเรื่อยๆเมื่อคลายออกไปเรื่อยๆทีหลังมันก็จะคลายออกจริงๆนะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะคลายออกตั้งแต่ทีแรกละ คนเราถ้าตั้งใจออกตั้งแต่ทีแรกมันก็จะออกจริงๆเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละถ้าเราไม่เอามันจะตัด มันจะละมันจะคลายตัวมันเอง แต่ว่าเราฝืนไม่ได้นะเราฝืนกรรมวิบากไม่ได้เมื่อเรามีกรรมวิบากเราก็ใช้ไปหมดไปสิ้นไปเสื่อมไป เราก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตก เมื่อมันหมดมันก็จะคลายออกเองแต่ให้เรามีสิ่งที่จะรองรับเราไว้นะก็คือพระนิพพาน เมื่อเรานิพพานรองรับเราแล้วเราจะไม่กลัวไม่ว่าเกิดความผิดหวังพลัดพรากไม่ได้ดั่งใจ ทุกเรื่องราวนะเราก็จะ โล่งโปร่งเบาสบายเวลาการเวลาผ่านไปเวลาเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นเราก็ยังมีที่พึ่ง เพราะเราพึ่งสังขารเราไม่ได้นะเรี่ยวแรงสติปัญญาเราเนี่ยมันได้ชั่วคราว แต่ว่าสิ่งที่เป็นนิพพานเนี่ยนั่นแหละทุกคนอยากจะมีสิ่งเหล่านี้ อยู่กับตัวเองทุกคนอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าบางครั้งคนเราเขวไปตั้งเอากับกายกับใจ นะกับรูปกับนามกับธาตุกับขันธ์กับวัตถุธาตุ แต่ที่สุดแล้วคนเราเนี่ยมันจะตั้งไม่ไหวเขาเรียกมันฝืนไม่ไหวฝืนกายสังขารไม่ไหวฝืนจิตสังขารไม่ไหวเพราะมันทุกข์เขาเรียกว่าฝืนทุกข์ไม่ได้พอเราฝืนทุกข์ไม่ได้ก็เลยต้องอดทน อดทนในที่นี้หมายว่าท่านนั้นสำรวม นะสำรวม นะทั้งอินทรีย์สังวรขันติสังวรญาณสังวรสติสังวรนะเมื่อเราสังวรได้สำรวมได้นะสำรวมระวังปุ๊บ ทีหลังเราจะยึดติดอะไรเนี่ยมันจะเตือนเราเพราะว่าตัวสำรวมระวังเนี่ยเป็น ความลับของพระศาสนาเลยแหละท่านจึงบอกว่าโลกนี้ไม่มีความลับแต่ทางพระศาสนามีธรรมะอยู่ข้อหนึ่งเขาเรียกว่าความสำรวมระวังเนี่ยคือที่สุด ของความลับขั้นสุดยอด นะใครเก็บความลับไว้ได้นานก็เหมือนกับว่ารักษาพระศาสนาไว้ได้นาน นะคือการสำรวมระวังทางโลกเนี่ยสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือการสำรวมระวังเหมือนกัน แต่โลกนี้คนเราไม่สามารถเข้าถึงสิ่งมหัศจรรย์นี้ได้เพราะว่าคนเราคึกคะนองมือเท้าตาหูจมูกลิ้นกายใจ คึกคะนองนะมัวแต่ยินดีเพลิดเพลินก็เลยเกิดความสำรวมระวังได้ยาก ก็เลยสิ่งมหัศจรรย์ไม่ค่อยพบเจอแต่เมื่อใดคนที่อยู่ทางโลกแล้ว มีความสำรวมระวังสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นคือจะเป็นอริยบุคคลขึ้นมานะถ้าเราไม่ได้บวชเราไม่ได้เป็นพระเนี่ยเขาเรียกว่าอริยบุคคลแต่ถ้าบวชเขาเรียกว่าพระอริยบุคคลมีคำว่าพระนำหน้า ฉะนั้นเราอยู่ทางโลกเราก็สามารถที่จะเป็นอริยบุคคลได้โดยที่ว่าเรา ทำให้ตัวเองเกิดความมหัศจรรย์หาความมหัศจรรย์เขาเรียกหลักฐานธรรมให้เจอเข้าถึงความว่างนิโรธนิพพานได้โดยการปลดเปลื้องตัวเองออกจากกายจากใจจากธาตุจากขันธ์ ซึ่งเราก็แค่ดูไปเรื่อยๆคลี่คลายผ่อนคลายไปเรื่อยอย่าไปตั้งอย่าไปต้องอย่าไปเขวกับธาตุกับขันธ์ค่อยๆคลายออกช้าๆใจเย็นๆมันก็จะสว่างโล่งโปร่งไปเรื่อย ที่สำคัญคือเราอย่าไปตอกย้ำให้แล้วแล้วไปให้อโหสิตลอดผิดถูกดีชั่วยังไงก็อโหสิกรรมตลอดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิบากเนาะวิบากธาตุวิบากขันธ์วิบากอายตนะ แต่เรามีจุดหมายของเราก็คือนิพพานท่านเราก็เลยเข้าให้ถึงหลักฐานธรรมคือนิโรธนิพพานนะ สุญญตาไปนู่นเลย แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นก็เกิดจากสิ่งเหล่านี้แหละนะเราต้องเก็บความลับทางศาสนาให้ได้คือการสำรวมระวังเนี่ยเราศึกษาธรรมะเราต้องสำรวมระวังนะเป็นการเก็บความลับการเก็บความลับเท่ากับเราบรรลุธรรม นะในที่สุดของธรรมะไม่ได้ว่าเราจะต้องมีญาณมีฌานนะธรรมะไม่ได้มุ่งเน้นตรงนั้นมุ่งเน้นให้เรามี เข้าถึงธรรมหลักฐานธรรมไม่ได้เก็บความลับไปอยู่แต่ทางโลกนี่เขาบอกว่าความลับไม่มีในโลกแต่ทางธรรมมี คือการสำรวมระวัง นะทางธรรมเนี่ยทางโลกก็เหมือนกัน มันมีสิ่งมหัศจรรย์ทางโลกอ่ะมันไม่มีความลับแต่มีสิ่งมหัศจรรย์คือการสำรวมระวังซึ่งคนทั่วไปทำได้ยากถ้าหากเราไม่เห็นโทษไม่เห็นทุกข์หรือว่าไม่มีปรารถนาพระนิพพานจริงๆเนี่ยจะไม่มีการสำรวมระวังในทุกๆเรื่องก็ปล่อยไปตามแล้วแต่จะชอบนะถ้าคนที่ ตั้งใจต้องการสัจจะนะสัจจะคือความจริงเนี่ย ต้องการเข้าถึงหลักฐานธรรมเนี่ย หรือว่าที่เรียกว่าแก่นธรรมนั่นแหละแต่จริงเขาเรียกว่าหลักฐานธรรมก็จะเห็นได้โดยการสำรวมธรรมะเนี่ยหลักๆเลยคนไหนสำรวมจะเข้าถึงธรรม ชัดเจนแล้วก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์กับตัวเองได้เพราะว่ายิ่งเรามีความสำรวมมากเท่าไหร่เนี่ย ไม่ว่าการงานไม่ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเราจะเห็นเองว่ามันดีดีมากๆเลยธรรมะขั้นไหนขั้นสุดยอดยังไงก็ถ้าเรา มีธรรมะข้อนี้แหละคือการสำรวมระวังเนี่ยศีลสมาธิปัญญาญาณฌานวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานจะตามมาเอง ซึ่งมันจะเขาเรียกว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้เราสับสนแต่ถ้าเราไม่มีการสำรวมระวังเนี่ยสับสนได้ง่ายขาดสติตัดสินใจบางทีเราอยู่ทางโลกเนี่ยเราจะดีใจเสียใจได้ง่ายสุขทุกข์ชอบไม่ชอบพอใจได้ง่ายถ้าเราสำรวมเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้เราเสียสติขาดสมาธิในการตัดสินใจ นะก็จะคิดดีตลอดคิดถูกตลอด ให้เราสำรวมระวังสำรวมระวังและสิ่งมันจะเกิดขึ้นกับเราทุกๆคน เมื่อเราเจอสิ่งเหล่านั้นเราจะรู้เองว่าชีวิตคนเราไม่ต่างกันอยู่ทางโลกทางธรรมไม่ต่างกัน ถ้าอยู่ทางธรรมไม่ได้สำรวมระวังก็เกิดความคิดผิดทุกข์เหมือนกันทางโลกก็เหมือนกันแหละถ้าเราไม่สำรวมระวังเราก็ตัดสินใจผิดคิดผิดอยู่ตลอดเวลาก็จะเกิดการกระทบกระทั่งเกิดการเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียสมาธิขาดสติอยู่ได้เหมือนกันกันไม่ต่างกันโลกกับธรรมมีเป็นแผ่นดินเดียวกัน มีแผ่นฟ้าเดียวกันแต่สิ่งที่มา กั้นที่เรียกต่างกันก็คือสมมุติแต่ว่าโดยเป็นวิมุตติเหมือนกันหมดท่านเราก็เลยทำใจให้สบายให้คลี่คลายผ่อนคลายนะให้คลี่คลายผ่อนคลายไม่ตอกย้ำแล้วไปอโหสิตลอดหยาดน้ำบ่อยๆเข้านะท้ายที่สุดเราก็จะถึงนิพพานเพราะนิพพานอยู่แล้วแหละทุกคนไม่มีทางที่จะไม่นิพพานเพียงแต่ว่ามันติดขัดข้องคาแค่นั้นเองถ้าเราไม่กังวลไม่ถือไม่ติดขัดข้องคามันก็ลุล่วงตลอดคลี่คลายผ่อนคลายตลอดนะ ก็ปีใหม่แล้วให้เราโชคดีให้สำเร็จประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาในกรรมกิเลสวิบากให้คลี่คลายผ่อนคลายไปไหนมาไหนก็ให้โชคดีนะราบรื่นตลอดมีโชคมีลาภมีวาสนามีความดีมีความสุขมีบุญมีกุศลที่สำคัญคือให้ หลุดพ้นนะจากความทุกข์ทั้งปวงจากความกังวลและยึดติดนะให้เรานิพพาน ทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนสุขังเสติ